อ๋อเป็นไปหมดนะลูกนะ ไม่ใช่เรียกว่าประเทศไทยหรือประเทศอื่นประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศชาวพุทธหรือประเทศชาวไหน ก็มีคนดีและคนไม่ดีคู่กันงั้นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เพื่อแสวงหาคนดีในศาสนาต่างๆแล้วเอามารวมกันในพุทธศาสนา กลุ่มนั้นเมื่อสร้างสมบรมบารมีมาสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ทรงมรรคทรงผลทรงอรหันตผลทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กผู้ใหญ่ทั้งแก่ชราเป็นไปได้ทั้งนั้น นั่นแต่ผู้นั้นได้สร้างสมบูรณ์บารมีมาสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้นั้นก็เข้ามรรคเข้าผลทิ้งสมบัติทางนอกเอาสมบัติภายในที่เป็นสมบัติที่เรียกว่าอริยสมบัติ สมบัตินี้ไม่มีใครที่จะยื้อแย่ง และไม่มีใครสามารถทำลายได้ เป็นสมบัติที่ตัวเองใช้จ่ายอยู่อย่างนั้นตลอดอนันตกาล จนถึงมรรคจนถึงผลขั้นสูงสุด อ๋อมีหน้าพุทธเจ้านะจึงไม่ยอมประทาน ทรัพย์สมบัติ ทางโลกิยะให้กับพระราหุล จึงให้พระสารีบุตร ให้สมบัติที่เป็นทิพย์หรือเป็นอริยะให้กับพระราหุล โดยการบวชเป็นสามเณร อ๋อด้วยเหตุนี้เอง นั่นลูกนั่น ลูกต้องเข้าใจได้ว่าถ้าจิตที่มันพัฒนาได้สูงยิ่งแล้วมันจะไม่ติดอยู่ทางโลก ไม่เหมือนผู้ที่ไม่พัฒนา ผู้ที่ไม่พัฒนาจิต ต่อภพต่อชาติมาไม่พัฒนาเลยก็เวียนว่ายตายเกิด ทุกข์บ้างสุขบ้างเป็นของธรรมดาในการเวียนว่ายตายเกิด ผู้จะบอกว่าทานให้กับคนจนแล้วได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากก็หากแตกต่างกันอีก เพราะผู้นั้นสร้างบารมีมาแค่นั้น ผู้ที่มีศีลเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติถึงการทำบุญกับกลุ่มนี้จะได้บุญมากผลานิสงส์มากมายจนประมาณไม่ได้ เราคิดว่าคนจนคนตกระกำลำบากยากไร้เข็ญใจคนนั้น น่าสงสารได้ทำบุญแล้วได้บุญได้กุศล กลับไม่ใช่ กลับเป็นผู้มีศีล ศีลตัวนี้ไม่ใช่ว่าพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาคือรวมไปหมดทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีล นั่น ทั้งพระที่มีศีลแม่ชีพระขาวที่มีศีล ไม่ได้เกี่ยวกับว่าพระโดยถ่ายเดียว ถ้าพระไม่มีศีลแล้ว ผู้นั้นก็คือคนที่ไม่มีศีลศีลวิบัติศีลด่างพร้อยศีลทะลุ ทำบุญกับพวกนี้ก็ ทำบุญแบบกับผู้ที่ไม่มีศีล ทำบุญกับผู้ที่ทุศีล ผู้นี้ก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉานกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีศีลอยู่นี่เอง ทีนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่งบอกถึงทำให้จิตมันสลัดทางโลกออก ไม่ให้มันยึดมั่นถือมั่น ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็พึงใช้ทรัพย์สมบัติใช้จ่ายนั้นให้เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารแก่ตัวเอง เพราะว่าเมื่อตายแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำทรัพย์สมบัตินั้นข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้อีกต้องทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น นี่แหละทำให้หลวงปู่ตัดสินใจเมื่อมัชฌิมามันเกิด ดีและชั่วมันส่งผล ผู้พิพากษาตัดสินคดีความลงในทางด้านดีจึงตัดสินปัญหาทิ้งทางโลก ทิ้งทรัพย์สมบัติทางโลกที่มีอยู่และที่กำลังแสวงหาไม่กระตือรือร้นเข้าสู่ทางธรรม แสวงหาทางธรรมนั่นมุมานะบากบั่นโสสู่โสเป็นโสตาย ถ้าจะพูดถึงทางโลก ตากแดดกำฝน สู้เพื่อหาทรัพย์สมบัติในทางธรรมก็เหมือนกัน อดทน อดอาหาร เดินตากแดดเดินตากฝน หนาวไม่ห่มผ้า สู้ ถึงที่เวลาไหนก็ตายเวลานั้น แต่ว่าทรัพย์สมบัติที่เราแสวงหาจะต้องได้ถ้าไม่ได้ในชาตินี้ต้องชาติใดชาติหนึ่งนั่น ตัวนี้จะไม่สูญสิ้นไปไหน มันจะครอบในใจอยู่ตลอดใจก็จะเป็นอิสรภาพ เพราะว่าอริยทรัพย์ทรัพย์สมบัติพวกนี้โจรขโมย ก็ไม่สามารถขโมยได้ นั่น ไฟก็ไม่สามารถไหม้ได้ น้ำก็ไม่สามารถที่จะพัดไปได้ ลมใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะพัดไปได้ ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำให้ บุญตัวนี้ที่จะออกจากใจได้เลย